อธิการบดีท่านเจ้าคุณพรหมบัณฑิตเนี่ย แม้แต่ท่านเจ้าคุณพรหมบัณฑิตเนี่ยนะผมก็บอกทางมหาจุฬานะ อ่านชื่อท่านให้ถูก บางคนก็ไปอ่านพรหมบัณฑิตบางคนก็อ่านพรหมบัณฑิต ก็ไม่รู้จะอ่านอย่างไร ในฐานะที่ผมเป็น ประธานกรรมการชำระพจนานุกรมผม สนใจภาษาไทย ผมก็บอกว่าผมก็กราบเรียนท่านบอกว่าเนี่ยที่มหาจุฬาเนี่ยนะ อ่านให้ตรงกันให้หมดว่าพรหมบัณฑิตไม่ใช่พรหมบัณฑิตนะ แม้แต่ สังฆราชบูชาเนี่ยเมื่อกี้บางองค์ก็ออกสังฆราชบูชาแต่ท่านเจ้าคุณท่านสังฆราชสังฆราชบูชาเนี่ยอ่านถูกต้องครับ สังฆราชบูชาก็หมายสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยบูชาเราสิครับ สังฆราชบูชานี่คือเราบูชาสมเด็จพระสังฆราชนี่ต้องเรียนไวยากรณ์บาลีอันนี้เป็นตัปปริสสมาสนะฮะ หรือว่าพระชนชนพรรษาเนี่ย เราอ่านพระชนมพรรษาแล้วคราวนี้มาเป็นชนสา เนี่ยคนก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่านชนสา ไอ้น่า มามาอย่างไร คือชันชนสาเนี่ยมันมาจากชนมพรรษา เอาตัวมอออกก็ใส่หันอากาศเป็นชนสา เนี่ยก็ต้องอ่านให้ถูกนะครับ ยิ่งเรามา